ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยเป็นฉบับที่ สิบเก้า มีผลกระทบจนถึงวันนี้ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในวันนี้นะครับเวลาประมาณ ห้านาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยเป็นฉบับที่ สิบเก้า โดยจะมีผลกระทบจนถึงวันนี้ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเนื้อหาใจความของประกาศนะครับ พายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นบริเวณประเทศไทย ซึ่งจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง กับมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ รวมถึงฟ้าผ่า เกิดขึ้นได้น้อยลง แต่ยังคงมีผลกระทบในบริเวณภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร และตาก จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณประเทศไทยตอนบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลง จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาแจ้งให้ทุกท่านรับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ประกาศณวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ